ก็สวัสดีทุกคนด้วยครับกับพวกผมนายกล่องส้มคงเดิมวันนี้จะมาเล่นเกมโปเกมอน Shield part ที่สองกันโอเค เราต้องไปหาฮอปใช่ไหมฮอปอยู่นี่ปะ อืมฮึมฮึมอยู่ไหนเอ่ยเอ่ยไหนเอ่ยข้างบนปะ น่าอยู่ไหนนะเพื่อน โอ้ห้องห้อง ยังไม่อยู่ที่นี่อ่ะ น่าจะไปอยู่บนถนนเนาะ มา เฮ้ยแข่งเฮ้ยอะไรอ่ะ โอรันได้ยินเสียงกันไหมอ่ะ เฮ้ยประตูเปิดแล้วอ่ะวูรูก็ที่อยู่ตรงนั้นก็ แออฟาดก็ มันชนรถจนพังเลยอ่ะ แล้วก็ดูดิมันวิ่งไปเข้าไปข้างในแล้วอ่ะ แต่ว่ามันเกิน limit ของเราหรือเปล่าอ่ะไม่มีใครอยากจะเข้าไปในนั้นเลยนะ จำได้ไหมอ่ะที่เออ ไอเนี่ย เออแกงดอเทอร์ไอ้นี่หลานของ หลานของศาสตราจารย์เคยเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วเคยกลับมาในสภาพที่แบบอืม ก่อนนะ เพราะงั้นเขาก็เลยโดนศาสตราจารย์บ่นยับเลยอ่ะ โอรันนายคิดว่าไงอ่ะ พวกเราก็เข้าไปช่วยมันนะเพื่อน อ่ะก็คิดอยู่แล้วว่าพวกเราต้องทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็ไปดูเถอะ อืมหวังว่าพวกเราจะพร้อมกับทุกอย่างนะเพราะว่าพวกเราน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วโอเคปะ มา เฮ้ยจะรับบูอยู่นี่ เออแบบนึงดีเกินผิดนึงเองเอ้ยไปแล้วฮอป อืม อ่าวูรูนั่นมันพวกพวกเขาไปไหนกันนะ หมอกก็เริ่มลงแล้วเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะถ้าเกิดพวกเรายังตามหาพวกเขาไม่เจอก็มันแย่มากแง่เลยก็สร้างปัญหาไม่แง่เลยไป เฮ้ยโอ้เจอเบอร์มอน โอ้กระลอก มีโปเกมอนไหมอยากจับอะ แบ็ค อ่าไม่มี ต้องตู้เออผมขอตู้แล้วกันเนาะแล้วได้เวลอัพด้วยอัพเวลไปเป็นตัว จิม โอ้ไม่เข้าเลยเฮ้ย เออจะว่าไปเราควรดูสแกนของตัวเราเราตัวเราด้วยนะลืมไป มา ไปก่อไปก่อไปก่อเออเป็นไง โปเกมอน นี่ครับโกโก้ดูหน่อยสิ ถ้าพืช เอ่อพลังโอ้เพิ่ม speed กับลด attack เออไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริง แต่ว่ากลายเป็นว่าลิงเราก็ speed เยอะมาก โอเคครับนิสัยเหมือนแบบค่อนข้างแบบขี้อายไม่เก่มๆหน่อยอะไรวะงี้ เออน่ารักดี แต่จริงผมก็อยากให้มัน attack สูงกว่านี้นะแต่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ ไปฮอไปสิ โอ้เจอโปเกมอน ไอ้นก อีกา ไปโกโก้ อืม ฟามันบอบ นี่เตกามองขอมองขอทัสไอ้ เดฟเฟลเลย อืม สแควกมันวึบ เออ สวย อืมบวกเก้า มามามาวิ่งวิ่ง นายก็ยิงหรือเปล่าอ่ะ เสียงโปเกมอนร้องไห้เหรอนายคิดอย่างนั้นไหมอ่ะ โปเกมอนร้องไห้โปเกมอนร้องไห้เออเสียงโปเกมอนร้องไห้จริงเหรอแบบนั้นไง ใช่เหรอวะเพื่อน ไม่นะเป็นไปได้ไง โอเค จิ้มจิ้มจิ้มเอ้ย อุ้ยอ๋อมึงเวลเยอะนิดนึงนี่หว่ามึงก็เลยนี่ โอเคไม่เป็นไรเอากินมันจิ้มมันจิ้มไปเลย ถ้างั้นเราเล่นไปสายเวทกันไหมตัวเนี้ย ไม่รู้เดี๋ยวขอลองดูก่อน ถ้าแบบมันแต่ผมว่า attack เราก็เยอะกว่า special อยู่ดีนะไม่งั้นก็เล่น attack แหละ แต่กับ speed เราได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาไง แต่เออถามว่าผมชอบสู้แบบเทรนเนอร์คนอื่นไหมแบบเป็นคนจริงๆชอบสู้ไหมไม่ค่อยนะผมเล่นเป็นเล่นเองเป็นแบบจับมากกว่า สายจับโปเกมอนมาแล้วก็ไงแค่นั้นแหละผมจะไม่ค่อยสู้กับใครไง โอเคเอาฮอไปแล้วฮอปกลับมานี่ โอ้โหมองหนามาก หนาหนาสุดๆโอ้มองไม่เห็นเลย Silent Hill กูจะไปโหด Silent Hill ไงไซเลนฮิว โอ้ยยิงบ้าไปแล้วไม่เห็นแม้ทั้งมือหรือหน้าตัวเองเลยก็ซ้ำอ่ะ เออฉันคิดว่าพวกเรามันก็เกินไปจากพวกเรานะ โอ้ชิบหายละ เออ ไม่ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮีย เพื่อนนายเห็นกันที่ช่างไหนไหม What What the ก็แล้ว ชิบหายแล้วเออ เออแอปพีโอ้ไม่ไง โกโก้ไป โอเคไม่รู้คือตัวอะไรจิ้มก่อนเลยเพื่อน นี่จิ้มฮะ ฮะ กาข้าไม่ได้โจมตีโปเกมอนเออโปเกมอนปีศาจคิดมองมาที่มองมาที่เราเอ๊ะ เออข้าไม่มีผลกับมันเลยเหรอ ไงขู่ดิ เงี้ ไม่มีผลเหรอ โอ้ยหมอกหมอกหมอก โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้โห โอ้ยโอรันฉันมองอะไรไม่เห็นเลยไงโอเคหรือเปล่าอ่ะ สู้สู้ ควร ควรไป ถ้าไม่มีผล อ่าอ๋อโอ้โหโหมองอะไรไม่เห็นแล้วขาวขาวจั๊ว ผมฉันก็มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ อ่าฟากวีฟักอาบว้า อะไรวะ เอาขาวขาวขาวจั๊วโอ้โอ้ ตา เฮ้สลบ โอ้ยลุก อืม ฮบโอรัน นีโอมาโอ้ วะดี นี่ไงหาทางมาจะหาพวกเราได้ไงอ่ะ คือคุณแบบ แย่มากเลยเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางอะไรพวกเนี้ยคุณอะหลงตลอดเลยนะ โอ้ก็ครั้งนี้โชคดีหน่อยที่ฉันได้ยินเสียงน้องชายของฉัน ทำให้ฉันกังวลเป็นบ้าเลยนะ ฉันอะเกือบ I'm waking egg off of you your toe are you never show โอ้ฉันแค่เกือบอายุสั้นเลยนะถ้าเกิดเธอสองคนไม่โผล่มา แน่นอน ก็ฉันมาตามหาพวกเธอคู่กันแหละ เดี๋ยวแล้วบูรูอยู่ไหนอ่ะพวกเราพยายามที่จะช่วยบูรูอ่ะ นี่อย่างนี้ มี <laughs> อ่าเจ้าแก่น้อยกับปลอดภัยไง เออ เหมือนทั้งคู่จะหมดสติลงไปไงก่อนที่ฉันมาเจอพวกเธอนะ เออไงก็รู้นี่ว่าสถานที่อย่างนี้มันไม่รู้จะมีอะไรบ้างนะแต่ก็มันก็น่าจะดึงความกล้ามามากเลยนะที่มาอยู่ที่นี่นะ และฉันก็เข้าใจนะว่าพวกนายสองคนทำไมถึงทำได้นะ นายทำได้ดีมากเลยนะโฮป อ๋ออย่างน้อยบูรูก็ปลอดภัยใช่ไหมล่ะโอรัน ฉันคิดว่าพวกเราก็ น่าจะเจออะไรในหมอกแปลกๆนี่เริ่มขึ้นแล้วก็เจอเบอร์มันบ้าๆมาโจมตีพวกเรานะ แต่อย่างน้อยพวกเราก็ไม่เป็นอะไรนี่ ตรงโจมตีเหรอโปเกมอนแปลกๆนั่นเหรอ นี่ไงพูดอะไรกันเนี่ยฮอป ก็มันดูเหมือนจะมีอะไรสักอย่างแข็งแกร่งเป็นโปเกมอนแข็งแกร่งโผล่มาที่ไม่เคยเจอพวกเจออะอยู่ดีบรรยากาศก็เปลี่ยนไปลองที่มันมา และจากนั้นพวกเราก็สัมผัสไปถึงแรงกดดัน การโจมตีของพวกเราแบบไปไม่ถึงตัวเขาเลยอ่ะซึ่งหมายถึงใช่มันเหมือนแบบทะลุไปข้างหลังอ่ะ skill ของนายมันทะลุผ่านไปอย่างนั้นเหรอ อืมกูคาดจะเป็นโปเกมอนที่น่ากลัวใช้ได้ที่อยู่ในป่าเงี้ยนะ เออหรือพวกเขาจะเรียกว่าภาพหลอนดีล่ะ เอาเถอะ แข็งแกร่งให้มากขึ้นแล้วก็การที่พวกนายสองคนอาจจะเปิดเผยความจริงกับเรื่องนี้ในสักวันหนึ่งนะ สำหรับตอนนี้ก็ ออกไปจากที่นี่เถอะแล้วก็น่าจะโอเคแล้วก็ฉันอยู่กับนายพวกนายนะ เฮ้ย อย่างนี้พวกเราก็ไม่โดนบ่นหูชาแล้ว มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษไปเลยอ่ะมันค่อนข้างเยี่ยมไปเลยนะเป็นครั้งแรกเลยเป็นงานเป็นงานแรกของของไอ้นี่เลยนะกับงานของพวกเราอ่ะ จะเดินจะบอกแง่ไงก่อนที่ออกไปเลยล่ะ บางทีคืออาจจะ ถ้า she will go spare if you เขาจะโกรธว่าอะไรนะถ้าเขาถ้าไงออกไปโดยไม่ลาก็เมื่อกี้ดีได้บอกไงล่ะ โอเคไปบอกแม่กัน แม่ แม่อยู่ไหน แม่อ๋อน้อง แม่ แคมแคมโอ้งั้นกุลกี้นี่สวัสดีจากที่รัก อ่าใช่ฉันก็ยิงเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับของหนุ่มน้อยวีโอแล้วนะ ฉันดีใจนะที่ใครบางคนก็ออกมาบอกฉันแล้วจะไปที่ เวกฮาร์ใช่ไหมล่ะ หืม อันนี้จ้ะก็บอกการเกี่ยวกับการเดินทางนะ แล้วก็ของดูแลตัวเองนิดหน่อยกับโปเกมอนเซนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับโปเกมอนเซ็นเตอร์ซะล่ะ บางทีอาจจะมียาหรือมีอะไรสักอย่างอยู่ จำไม่นะกูริกี้ถ้าเกิดต่อสู้คูเดี๋ยววิเอง of you for you การต่อสู้จะจบลงนะถ้ากูริกี้หมดสติลงอ่ะเพราะงั้นอย่าฝืนตัวเองไปอ่ะทั้งคู่เลยพยายามให้เต็มที่ล่ะเข้มเข้ม ไม่เคยด้วยนะกูริกี้ ดูแลลูกของฉันให้ดีด้วยอ่ะ มาบ้านพักได้เรื่อยๆเลยนะถ้าเกิดเคยต้องการแล้วก็ เหนือออกกับใต้บ้านก็ดีที่สุดนะ โอ้ขอบคุณครับคุณแม่ ไปเร็ว เย้ก็เริ่มกลับผจญภัยแล้วเว้ย งอ ซีรีส์อย่างงี้น่าจะยาวๆเลยเนาะเออดีว่ะ ดูหนึ่ง ฮะมาถึงแล้วมันเป็นก้าวแรกก้าวใหญ่ใช่ไหมล่ะสำหรับก้าวแรกที่จะเป็นแชมเปี้ยนคนต่อไปอ่ะ ฉันหวังว่าครั้งคงจะฝึกซับปี้สักนิดน้อยนะที่จะต่อสู้กับโปเกมอนที่นั่นที่ยากนั่น แล้วก็ยังไงก็ไปเจอที่เกิดกุงโง่นะอืมที่มีรูปโปเกมอนอยู่อ่ะ มันนั่นก็คือโปเกมอน Research Lab ยังไงล่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มเรื่องโปเกมอนดีกว่านะ นี่เดี๋ยวผมจะ speed คูณสองให้แล้วกัน K Y โลลิกโลลิก ก็ขี่แล้วล่ะ นี่ งอบ กึก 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 เอ๋ยกระแดงใจแล้วแหละตีขนาดนี้ เฮ้ยแล้วข้อดีของภาคนี้ครับที่ผมสัมผัสมาจับโปเกมอนก็ได้เวลด้วยเว้ย โอ้โหน้ำตาจะไหล เอออันนี้ผมขอดูก่อนว่าผมจะเอาเขากี้ไหมเพราะว่าผมมีน่าจะมีตัวอื่นอยู่ในใจมั้งงั้นขอดูกัน อืมมาโกโก้ นี่ กึก กึก ปึ๊ก เอ๋ยเรียบร้อย อ๋อโอเคโอเค เนี่ยเขาคงได้เวลหมู่กันงูเลยเว้ยโคตรดีอ่ะ โอ้โหเฮีย ความลำบากของโปเกมอนเอเมอรัลหายไปไหนหมดวะถามจริง ง่ายได้ง่ายมากคือแบบยังไงก็ฟาร์มได้เว้ยยังไงก็ฟาร์มผ่านเว้ยเกมเนี้ย โวโล ผมไม่ค่อยอยากใช้โปเกมอนซ้ำกับ โฮเกเออเดี๋ยวมันไม่ impact อะ แต่ผมกำลังตามหาไฟก้อนเออไฟก้อนนี่คือโปเกมอนประจำตัวผมเลยผมอยากได้มาก ไฟก้อนกับเฮลก้าสองตัวใช่ที่ผมอยากได้เว้ย แต่เฮลก้าไม่น่ามี <laughs> ไม่น่ามีไม่เคยเห็น เออแล้วผมก็มีที่จริงผมมีผ้าอย่างงี้ด้วยนะ ผมซื้อ ดี แอล ซี มาแล้วเว้ยที่จริงอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นไปถึง ดี แอล ซี นั่นเลยแล้วกันไปยาวๆเลย มีตัวพิเศษอยู่ โอเคเจอตัวอะไรเอ่ย น้องแมลง อืม แม่ โอเค จับให้หมดครับ โอ้ยตรงนี้น่ารักจัง โกโก้เก็บบอลลูกสุดท้าย ชึบ ภาคนี้ก็เห็นเขาบอกจับง่ายขึ้นนะโปเกมอน ไม่ค่อยจะหัวร้อนเท่าไหร่ไม่ค่อยนะไม่คำว่าใช้คำว่าไม่ค่อยนะ โอเคเรียบร้อยครับ อืม โอเคไป ได้เวลาไปกันแล้ว โอเคเก็บ อ๋อที่แก้สถานะนี่ไฟอันนี้ต้องสู้ครับ มันมีพลังโวลต์อยู่ โกโก้ แอะสลาย โอเคโกริกี้เหรอเอ๊ะเอ๊ะ ไม่นะ จะตายเอา อันนี้สกองอย่างงี้ ขอวิ่งไปมอนเซนเตอร์ก่อนแล้วกัน เอ๊ะมีของขวาน เฮ้ย โอเคแล้วก็ไปกลุ่มที่ฮอปบอกนะครับโอเคอ้าวอยู่นี่เอง เขาดีมากที่มาถึงที่นี่นะ จงงานเจอโปเกมอนแลบแล้วเหรอนะ เออกาดีใช้ได้นะแกดีกว่าฉันเลยนะ ฉันอะชิ่งหวังเรื่องการแบบมาทางตามหาทางไปพวกนี้มากเลยนะ ให้เห็นไหมว่าโลกเนี้ยกว้างใหญ่แค่ไหนขอบคุณที่ ออแกนกูแฮมมิ่งโปเกมอนวิยูก็ขอบคุณนะที่ฉันให้โปเกมอนกับนายไว้อะนะ ฉันรู้นะว่าฉันอะดีใจมากเลยนะที่ฉันมีลิซากอนอยู่กับฉันอะ เพื่อกันไม่ให้ฉันแบบหลงทางตลอดเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปละ กา งัว เออฉันจะไปหา professor มากาโนเลียสักหน่อยนะ น่าจะมีอะไรน่าสนใจ บาวอก บาวอก โอ้โอ้คอกี้ คอกี้ น่ารัก น้องกูหามึงสิ โอ้อะไรวันอะไรอย่างเงี้ยดีออน มาตามหาฉันเหรอ เรียก for info info กำลังตามหาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรที่ไม่เคยเห็นบอลมอนแข็งแกร่งหรือเปล่าล่ะ ฉันหวังว่านายจะ ฉันหวังว่านายคงจะหยุดเรื่องอะไรที่มันคำขอที่มันไร้สาระอะไรพวกนี้นะ อืมเดี๋ยวไปแล้ว โอ้ จริงๆที่ได้เจอ นายกันนะ กูคือซียูคูยัมเปอร์ จริงๆที่ได้งานจริงๆที่ได้เจองานก็ยัมเปอร์ ยัมเปอร์ที่นี่ก็เป็นเหมือนกับบิ๊กแชมป์ของที่นี่เลยนะ ง่ายอยากหาอะไรเจอไงก็หาเจอจากเขาไงแหละ เขามาเพื่อเขามาก็อย่างนึกถึงวันเก่าๆเขาก็ช่วยฉันตอนที่ฉันหลงทางนะ อ่าใช่แล้วก็นั่นคือเทรนเนอร์ของเขาโซเนีย เออจะให้พูดยังไงเลยเกี่ยวกับโซเนียเกี่ยวเออฉันชอบอาหารที่เธอทำนะ เธอทำอาหารได้ดีมากเลยนะ เจ้ยนี่มันแนะนำตัวอะไรของแกอ่ะ นี่ไงลืมแล้วเหรอว่าพวกเราเป็นคู่แข่งกันนะตอนที่แบบ เนื้อว่างกระศึกยิมอ่ะ ถ้ามันไม่ใช่เพราะยัมเปอร์ช่วยเธอไว้ก็ ฉันฉันก็ช่วยไอ้ดิคูไม่ใช่แค่ยัมเปอร์ที่ช่วยนะฉันก็ช่วยเหมือนกันนะ ไงก็ตามอย่างนี้จักนะฉันชื่อว่าโชเนีย ฉันเป็นผู้ช่วยของศาสตราจารย์อ่ะ อ๋อนี่คือโอรันนะ เขาเป็นเทรนเนอร์มือใหม่นะ ก็ทำให้ Search him on the right path อยู่ ไงเออเขาจะพาไปเส้นทางที่ดีหรือเปล่า อืมนี่คอกี้นี่ขาสั้นน้องขาสั้น น่ารัก นี่เขาคิดว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ What does he think I am นี่เขาคิดว่าฉันเป็นอะไรเนี่ย เขาเอา เขาหัวว่างเปล่าอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะไม่รู้ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะหลงตลอดทางตลอดเวลาเลยอะนะ โอ้ ดูนายสินายมีโทรศัพท์โลกอมด้วยเหรอ สวัสดีนะโลกอมเอ้ยโลกอมเย่บีเจ แหมโทรศัพท์โลกอมนี่ค่อนข้างมีประโยชน์นะสารพัดประโยชน์มากเลยอ่ะใช่ไหมล่ะ พวกเขามีทั้ง map แล้วก็มีเครื่องเส้นทางนำด้วยนะ ก็อย่างที่พูดแหละลีออนก็ควรแต่ถึงอย่างนั้นลีออนก็ยังหลงอยู่ดีแหละถึงจะมีมัน <laughs> แล้วเขาคีนะ อ๋อขอฉันบอกหน่อยนะว่า นายรู้เกี่ยวกับเรื่องโปเกมอนเยอะหรือเปล่า ตอนนี้เงินครับก็รู้ อ๋อพูดอย่างนี้นี่ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ He make it so you can use ก็งั้นฉันก็ทำให้แน่ใจว่าเธอสามารถใช้โปเกโปเกโปเกเด็กใน โทรศัพท์ของเธอได้นะ อันนี้โปเกเด็กได้แล้ว ให้ดูไว้นะโปเกเด็กก็เป็นของขวัญจากคุณยายของฉันอะนะ เอออย่างน้อยก็ เล็กคุกยูเล็กแกงโนอย่างน้อยก็พยายามให้เขารู้หน่อยแล้วกันนะว่านายได้โปเกเด็กไปแล้วอ่ะ เขาน่าจะใช้เขาจะอาศัยอยู่ที่บ้านข้างล่างนี่หมายเลขของที่ของหมายเลขสองอ่ะ โอเคครับผมครับ โอเคสับโอ้ เออเคงเงอร์เขาโคคีอยู่ไงนะเพิ่งออกจากแลบใช่ไหมอ่ะเขาไงผมว่าไงมีโปเกเด็กใช่ไหม ฉันชอบที่จะคุยกับผู้เล่นใหม่เออเทรนเนอร์ใหม่ๆนะแล้วก็ให้ของที่มีประโยชน์อ่ะนี่ไป potion โอ้ยผมครับ อ๋อนั่นมันก็คือ potion ยังไงอ่ะใช้เพื่ออยู่ฟื้นฟูเลือดของโปเกมอนของเธอเองนะ ถ้าเกิดเลือดต่ำก็ใช้ซะนะ เออ เอช พี ของโปเกมอนก็เหมือนกับ stamina แหละ นายใช้ potion ตอนที่อยู่ระหว่างการต่อสู้ได้นะความรู้คือพลัง เป็นไอเดียที่ดีนะที่จะคุยกับผู้คนรอบๆนี้เพื่อจะรู้ทุกอย่างอ่ะ แล้วนายก็จะสามารถ enjoy กับที่นี่ได้นะ โอเคครับสัปดาห์นี้ก็ยาวแล้วเนาะยี่สิบกว่านาทีละโอเคสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับก็อาจจะคืบนึงๆก็โอเค สัปดาห์หน้าจะไปเจออะไรก็มาดูกันครับสัปดาห์นี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับโอ้โห